ทีนี้ อุทกภัยครั้งนี้มันเกิดในภาคใต้
ครับ
เราก็รู้ภาคใต้เนี่ยหลายจังหวัด ที่กำลังเผชิญอยู่ มี ประชาชนที่เป็นมุสลิมอยู่ไม่น้อย
อืม
ถ้าพี่จะสั่งมาม่าหมูสับไปอย่างเงี้ยมันก็จะแจกได้เพียงบางคน
ครับ
หรือจะเป็นรสไก่ ถ้าไก่ไม่ฮาลาลล่ะ
ไม่ได้เขาไม่กิน
เขาก็กินไม่ได้
ใช่
พี่ก็เลยต้องเจาะจงซื่อสัตย์ สั่งไปแล้ว ได้รับคำตอบว่าตอนนี้ของขาด
อืมรอก่อน
คนสั่งกันเยอะมาก ก็แปลว่าคนที่มีน้ำใจ อยากจะร่วม ในการที่จะซับน้ำตา ช่วยเหลือคนที่กำลังประสบเนี่ยคงมีเยอะพี่ไม่ใช่รายเดียวแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ <chuckles>
แล้วพอสั่งไปไม่ได้อย่างเงี้ยก็แสดงว่าโอ้โห คนต้องสั่งเยอะมาก
อืม
เราไม่ได้สั่งเป็นพันกล่องซะหน่อยเราสั่งแค่ร้อยกล่องยังไม่ได้เลย
ใช่
เราก็ไม่รู้ว่าเอกชนรายใดมูลนิธิรายใด อาจจะสั่งห้าร้อยกล่องพันกล่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ จนเขาผลิตไม่ทันนะ
<chuckles> มีนะ <chuckles>
อันนี้คือน้ำใจคนไทยที่มีต่อกัน
ครับ
แต่ปรากฏก็ยังมีคนดราม่านะ
อืม
รัฐบาลไม่มีปัญญา
อ๋อ
รัฐบาลไม่เอาไหน ทำไมรัฐบาลต้องรบกวนเอกชน
อืม
ทำไมรัฐบาล ต้องไปให้อาสาสมัครเดือดร้อนเฮ้ย รัฐบาลไม่ได้รบกวน เอกชนก็มีน้ำใจเนี่ยคนที่มาพูดดราม่าเหล่านี้ ไม่รู้จักคำว่าน้ำใจเหรอ หืม ถ้าอาสาสมัครเขาก็ทำด้วยความเต็มใจนะ
ครับ
ลองไปคุยกับไทท็อปสองคนพี่น้องนั่นสิ
อืม
หืม ลองไปคุยกับฝันดีฝันเด่นสิ ลองไปคุยกับการจอมพลังสิ ลองไปคุยกับปุ๋มปนัดดาสิ เขาเหล่านี้ทำด้วยความเต็มใจเขาไม่เคยรู้สึกว่าเป็นภาระหรือถูกรบกวน
อืม
แล้วรัฐบาลก็ไม่ได้ไปจิ้มจี้ชี้ชัยรบกวนเขานะ เขามาด้วยตัวเขาเองถึงจะเรียกว่าอาสาสมัครไงล่ะ ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้น ในยามที่กำลังเผชิญกับอุทกภัยครั้งนี้ คนไทยก็แสดงน้ำใจต่อกัน รัฐบาลก็ระดมสรรพกำลัง หน่วยงานราชการหลายหน่วยงาน วันนั้นพี่พูดบอกว่าหน่วยงานต่างๆที่นายกเอ่ยว่าได้รับมอบหมายให้ออกมาแสดงตนมาแล้วนะ
ครับ
เออ ธรรมนัสก็มาแล้ว
อืม
หลายฝ่ายมาแล้วมาแสดงตนแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารวมสรรพกำลังกันแล้ว หน่วยงานราชการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ บริษัทเอกชน ที่มีโครงการ ซี เอส อาร์ Corporate Social Responsibility มูลนิธิต่างๆ แล้วก็ปัจเจกอย่างพี่ แล้วก็อีกหลายคน แล้วก็อาสาสมัคร เราพร้อม ที่จะช่วย คนที่กำลังยากลำบาก เน้นนะคะต้องด้วยความสมัครใจไม่ได้ถูกรัฐบาลบีบบังคับหรือมาอ้อนวอนขอ เราให้ด้วยความเต็มใจ
อืม
ขอร้องค่ะ ชื่นชมความมีน้ำใจเถอะ อย่าดราม่ากันเลย แม่รู้สึกมีความสุขกับการได้ด้อยค่ารัฐบาลจังเลยเนาะ
อ่า
หากินกับศพคนศพหมาศพแมว สารพัดเรื่อง แล้วเวลามีความขัดแย้งกันก็เอามาพูดมาเล่า
ครับ
อย่างเช่นคนไม่พอใจรถสิบล้อผ่านน้ำกระเพื่อมก็เอามา
อืม
คนไม่พอใจใบพัด ของเฮลิคอปเตอร์ก็เอามา
สารพัดสารพัน
ก็ไม่เป็นไรที่คุณอยากจะเล่าเพราะมันเป็นข่าว แต่เล่าเรื่องดีๆที่ดูแลกันได้สำเร็จบ้างได้ไหมอ่ะ เพื่อให้เห็น วัฒนธรรมของไทยที่มีความน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
อืม
ทำให้คนที่ตกอยู่ในความทุกข์ยาก ไม่รู้สึกเดียวดายไม่รู้สึกว้าเหว่ แต่มีกำลังใจ ที่มีเพื่อนร่วมชาติ ที่มีน้ำใจและห่วงใย พร้อมจะช่วยเหลือดูแลนะคะ อ่ะ ภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย เรามีน้ำใจเอื้ออาทรต่อกันและกัน จะทุกข์ยากปานใดแค่ไหน คนไทยไม่ทิ้งกันจำไว้นะคะ